หลานจากที่วัน ลูกแล้วเนาะ ลูกพี่
เห็นละนี่หลานชาย
อยู่ไทย
บ่ได้น้อยได้สั่ง
โอ้เฮ็ดได้ได
โอ้ยยามมื้อเช้าไปต่อไก่นี่แหละช่วยแน่เลยนะไปไปผูกไก่ไว้เฮ็ดได้บ้านเพิ่นตายแล้วมาคบไก่แล้ว ไม่แล้วก็บ่ยิงแล้วไก่แล้วแล้วฟาดเพิ่นแล้ว ไปก็บ่ได้ไปก็บ่ได้
อยู่ในนี่ ยังจังมอง
กูก็ใช่รู้ได้
นี่ก็ในข้างหัวคนเงินผมนั่นเทียบผมนั่นบ่ได้มีไก่เด้อ
อันนั้นอยู่พุ่นนักว่ามีหมู่
โอ้ยมีดอกเห็น
ยังมี
หน้าแถวหน้าหมอนี่ มันเป็นดอน
ต้องมีคน
เด่น แม่จะหาอะไรคนเก็ตมุกไปใช้
โอ้ย ท่านผ้ามันว่าจะเกิดอยู่ไหนจะเกิดบ่หัน
มาส่งสการ
มันเลยแหละ ข้าพเจ้ายังบ่ได้เว้าได้ ได้กว้างบ่ถือว่าบ่จะกลัว นี่ เบิ่งก่อนได้อันนี้เฮาก็ดี
เพิ่นเมื่อแล้ว
มันมีเด้
<laughs> เก็บอุปกรณ์ของเพิ่น เพิ่นสิวางเพลิง
สินค้าการขายของ ความเชื่อถือ ที่ว่าเราหมูหมู ที่แพ็คแพ็ค อะ แง่ คำว่าบ้ามันอยู่ไหน คำว่าเชื่อถือมันอยู่ไหนคำว่า ก็ให้กำลังใจมันอยู่ไหน
บอกมาแน่
พ่อยังบ่ตายเจ้า
อ่อนเอ้ยเดินพระบาทออกแน่เขาก็จะซื้อของนั่น บ้านของเขาเขาก็คือเอาอันคนนั่งนั่น
เก็บเครื่อง
โยมเขาก็ไผ่
เออไปบ่สูนั่น
กูสิอยู่ดี
มีความปลอดภัย
มึงสิอยู่นี่บ่ได้แล้วบ่
คนสิฮื้อชาติอ้ายอ้ายทน
เออเอา ที่นั่งเบิ่ง
เออเอาเบิ่ง
ให้อุปสรรคจะคู่คือกัน อย่ามาย่าน
อันนี้ตกใจ
คนตาย
อ่าจูดละ
เขาต้องจูดให้เขาอยู่ก่อน ให้เขาอยู่ตาม
อย่าให้มันนั่งนะฮันอ้วนเขาคนสิฮื้อ
สลา ฮ้อนหอน
เพราะว่าเขารู้การจัด อุปกรณ์การแสดง
เลขออกมา
ที่จะผู้นั้นบ่ดีผู้นี้บ่ดี สังคมเลย
สี่เก้าหนึ่งเลยเงิน
มันบ่ทันได้ออก
เขาเล่าเรื่อง
ตาความเห็นใน สี่เก้าหนึ่ง
คนเฮียนจบ
คิดแล้ว
จบเฮียนมา เขาเล่าขึ้นมา พ่อจะฆ่าอยู่
ขอจะถอดเด้อ
ไม่ใช่ลูกป้าลูกลุง ลุงป้าเอามา พวกเขาเขาสิ กินนี่น่าจะขาย คือคอยบอกไว้ก่อนนะ
เออ
แปดสิบหรือห้าสิบ คอยบอกความรู้จัก แต่ละอย่างสังคม ความนับถือ
ของอันนั้นก่อนที่ออกแล้วเขาเบิ่งหัวเลขจะก็เขาจะหมุน
ความเสียใจไว้ใจ แน่
ตะกี้ยังมีแต่หกหกสิบเนาะ
โอ้ ยเขาตายไปโลด
เดี๋ยวนี้เขาให้เก้าสิบให้ดีเลขลาวเลขเวียด
เขาจะตายดิ
ใครก็บ่เห็นว่าแปะแปะ
ผู้ใดเห็นว่า
ยังว่าแปะ
เป็นผู้ใหญ่
ก็เราว่ามันที่เว้นมาหา
เออผู้จัก
ที่ว่า
เข้าใจ
บ่เห็นก็ยังว่าแปะ
เออ
ผู้ใดบอกว่าอี ลาวผู้ดี ได้ถามโตได้ป่ะ
แล้วคนตุ้มโป๊ไม่ได้แล้วไปลง
แน่
ไปลง
แน่ คนบ่เป็นห่วงเป็นน่ะบ่เป็นห่วงปู่ย่าตายาย สังคมเนี่ยเขาพัน ได้เจ็บใจ
ใส่หวยบอก
คือบักผ่านคือกัน เด็กก็ชม
ความมันเป็นอย่าง
มันบ่ดีแต่มันดี
อ่ะมันบ่ดีก็มันดีบอกว่าจากว่าเป็นไร
ในที่ นะ
โอ้ยแล้ว
อืม
คน
จ้า
ลุกเวินๆเลย
เมาเหล้าเลย
เอาบ่ได้
ขอขายน้อยก็ได้
อันนี้ขอไปให้เป็น
ไอ้ถึงเองไอ้ทีนะ
เจ้าเป็นน้อยไหน
ไอ้โรย
ไป
ขอขายร้อย
แต่ว่านี่กูนะ เออ
งานนับ
ก็ล็อกแล้ว
จะไปแสนมาหาชี
จุดละสูง
ขอไอ้สีได้ขอ
เชื่อกูว่า
เรื่องสองสามแสนบ่มา
นี่ว่า พัน ร้อยทั้งร้อย ห้อยทั้งห้อย
ร้อยคนร้อยคน
กูอยากรู้อยู่คือกันแหละสังคมประเภทไหนที่แปลความหมายเป็นประเภท ค่อยเป็นน้องเจ้าเด้หัววังเมาเด้
หาหมอมาเช่านี่นะ หมอนี่ว่า
แต่แดดช่วงบ่ายโมง
เที่ยวนั่นแหละมัน
เฮ้ย มาแหละประเภทความผู้ใหญ่ อยากได้ดีนะ
มาเบี้ยเขาเรา
คอยนะบอกคำเว้าให้คิดว่าความ เว้าสู่กันฟังในสิ่งที่ดี มันคือมีความสุข
ภาษาเลย
ไม่ผ้านี่เขาลืมไหม
ลักษกร
นั่นได้ว่าลืมบุ๊กเลย
คิดได้ว่าเออคำเว้าเป็นสิ่งบ่ดีเลยสังคมได้กับพันนับถือ
ผ้าผมนี่
โอ้ยเว้ากับโยนใส่ของคนเนี่ย
โอ้ย โอ้ยป้าวันนี้แล้ว
แม่นบ่ โตก็คนนะคำเตะก็คนนะคำ
ยังไม่ทันติดฟอนครับ
คนคนผีภาษารู้แล้วจะว่าคนใช้คนนี้นี่คนผีภาษาได้ที่ยืนอยู่นี่
หายใจจับไปบ่ นั่น
อันเมื่ออยู่บ้านจะว่าคนอยู่บ้าน
โตจะให้เต็งจับไปบ่บัด โตก็คิดบ่บัด เต็งใจถึงไหน ไม่ บ่คำว่าถูกต้อง คำว่าเชื่อใจให้มันถูกต้องกันนำ อ่าอยากให้อีหยัง โตเจ้าของงูอยู่แล้ว
ไฟลามเลยนะ
อ่าเมาเราสิให้ ไปคิดเรื่องอีหยัง คอยมาโทษ ได้ยินบ่
วุ่นวุ่นวุ่นไฟลุก
ยินบ่หัวหน้า คอยขอโทษ ความคิดความรู้จักความเข้าใจความเชื่อถือ แล้วไปอยู่หม้องใด อ้าว ไปดีหม้องใดบัด เต็งถามโตคำว่าอธิบายคำฮู้คำเชื่อใจไว้ใจ